สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์การแคมปิ้งนะครับ ใช่ค่ะ อันนี้คือเชือกกับสมอบกนะครับ
โอเค
ใช่
อันนี้คือไฟชีต
ฟูชิค่ะ
อันนี้
อันนี้คือ
เสา
เสานะครับ แล้วนี่คือโต๊ะเก้าอี้นะครับ แล้วนี่คือโต๊ะเก้าอี้เหมือนกันนะครับ แล้วนี่คือเสื่อครับ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้คือโต๊ะค่ะ
อืม โอเค เราจะมาทำอะไรกัน
กางเต็นท์
โอเค
กับหมอน เพื่อเราเอาไว้นอนนะครับ
โอเค
กับไม้ที่เอาไว้เขียนรูปภาพนะครับ
ว้า
เล่นนะครับ
ว โอเค
วันนี้เราจะมาตั้งแคมป์นะครับ
โอ๊ย
เนี่ยอุปกรณ์อะไรเนี่ย
ดูครับ
อ๋อ เราต้องต่อก่อนใช่ไหม
นะครับ
โอเค
รวมกันไว้ตรงนี้นะครับ อีกคนนึงอ่ะเป็นคนสร้างไว้กัน
รู้สิหมอนโบ
แล้วก็เราก็ต้องเอาให้คนก่อนนะครับ
เปล่า
จะได้นะครับถึงจะได้นะครับ
ไอ้ ไอ้นะ
เอาต่อท่อนก่อน ต่อเสาก่อน ทำยังไง เอ้า ไม่ใช่ทำแบบนั้น
โอ้
ต่อเสาก่อน
ตอนเช้าก่อนค่อยมาเชือกใช่ไหม
ใช่ ขอดูหน่อยวิธีการต่อเสาทำยังไง
ต่อมัน
ไม่ใช่ทางนั้น เออ ทางนั้น เอาเหล็กเข้าไปก่อน โอเค นั่นแหละ งัดเข้าไป ได้ไหม
แบบนี้
ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยใช่ไหมแบบนี้ โอเค โอ้ย ระวังหล่นใส่หัว ระวัง โอ
นั่นแหละฝันน่ะ
้ ระวังหล่นใส่หัวกันนะ
นั่นแหละฝันต้องเรียนเอาคนเอา
โอเค
ไอ้
ได้แล้วนะ
เดี๋ยวพี่กันก็จะแบ่ง
โอ้โห
ฝันเราต้องเอาให้ก่อนนะ เราก็ทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บ ยากมาก
ได้ไหมคะ
อุปกรณ์นี้ก็จะมีด้วย
ไหวไหม ไหวค่ะแต่ว่าแกไม่ได้
แกะตรงนี้ค่ะ นี่
ผมจะคนนี้มัดนะครับมัดอันนี้
กดตรงนี้ค่ะ โอเค
มัดอันนี้ให้มันไปเกี่ยวกับอันนั้นนะครับ ผมจะมัดอันนั้นนะครับด้วยการเอาเชือกนี้กันนะครับไปมัดมันนะครับ ครับ ว่ามันมีเท่าไหร่เราจะได้น้ำจะได้รู้ว่ามันมีโอเค้มีตรง
ยากมากเลย ได้แล ว
โอเค
โอ้ยจะบอกเรือด้วยนะครับ ต้องปักไว้ตรงนี้นะครับ
ก็เรียกอะไรสมอเรือ <laughs>
ตัวผมพูดผิด
เขาเรียกสมอบก ใช
สมอ่บก
<laughs> พี่กันพูดว่าอะไรนะฝัน
แต่มั่งเหมือน กันแต่มั่งเหมือนดินสอมากเลย
พี่กันพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
สมุ
สมออะไร พี่กันพูดว่าอะไรเมื่อกี้
สมอเรือ
<laughs> แต่มันคืออะไร
หมอบอก
มันเอาไว้เกี่ยวแบบนี้เหรอ
ถูกต้องแล้วแบบนั้นแหละครับ
ให้ อันนั้นมันปักไว้ที่พื้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้วลูก
แบบนี้ใช่ไหม
อืม
แบบนี้ใช่ไหม
อืมใช่
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ล่ะทำแบบไหน
<laughs> เอาไว้ขุดเหรอ มันไม่ใช่ pickaxe
เอาไว้ขุดก็ได้นะ
<laughs> โอ้แบบนั้นเหรอ
เอาไว้ขุดก็ได้
โอเค
แต่ มัน ต้องเอานี้เกี่ยวกับอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้เกี่ยวอันนี้ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
อืม
มันต้อง แบบนี้
แล้วก็ต้องขุดอันนี้ไปข้างในก่อนใช่ไหมแล้วเราค่อยเกี่ยวมันใช่ไหม
โอเคเราไปกางไฟชีตกัน
ไป
อ่ะ
นี่แกะเรียบร้อยแล้ว
แกะแล้วน้องแกะแล้ว
นี่
อ้าวกางออกค่ะ เอาพี่กันช่วยน้องก่อนช่วยน้องกางไฟชีตออกก่อนเร็วๆ พี่
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาเชือกมาก่อนนะครับ ดูเชือกครับผมมันเยอะมากเลยครับโอ้ยมัน
ไม่ไหว
ช่วยน้องสองคน
เอ้าแล้วมา
นี่นะครับผมจะเขียนเล่นก่อนจะ ขอแนะนำให้เขียนแบบนี้นะครับ รูปไหนก็ได้
เอาพี่การช่วยน้องก่อนยังไม่เสร็จเลย
อันนี้เราจะเอาไว้เป็นที่แคมป์
เฮ้ยพ่อปูให้หน่อยเดี๋ยวหนูเป็นคนอัดคลิปให้ ปูให้หน่อยอย่าหนูเป็นคนอัดคลิปให้ปูให้หน่อย
อ้าวเหรออย่างนั้นเหรอหนูต้องทำกับพี่ดิช่วยกันสิคะ
ไม่
<laughs> โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพ่อช่วยค่ะ
เอาไว้ทุบเอาไว้ทุบไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับ
ทำไม
มันน้องต้องเป็นผู้ใหญ่ก่อน เดี๋ยวค่อยสลับกัน สลับกัน
เอาทำไม งานพี่มันช่วยจะสอน
เอามาให้พี่กันลองตีดูสิ
ลองตีว่ามัน จะไม่นิ้ว หายไปได้หรือว่าหายไม่ได้เดี๋ยวมันจะอันตราย
เดี๋ยวทุกคน ไหม
เดี๋ยวขอลองก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไงตีนั้นได้ไหม ตีกดน้ำเป็นยังไง
ระวังมือ อย่ามือไปจับจะโดนมือ
ได้อยู่
ได้ไหม
แต่เราจะ ลองใช้ไม้ ตีลงไปปักได้นะ
มือน้องด้วย
โอ้ยพี่ยังลองยังไม่เสร็จเลย แต่เราต้องปักลงไปก่อน แบบนี้
ระวังโดนมือตัวเองนะโอ้ยนะมันจะโดนมือ
ไม่ได้แล้วนะครับ
เหรอ
มันก็จะไล่แบบนี้
โอเค
สมมุติแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้ล่ะ แล้วก็จะตีมันลงไป
พ่อเสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
พ่อเสร็จแล้วเหรอ
โอเค
ได้
นี่คือวิธีการตีสมอบกใช่ไหมคะ เอาสมอบกอยู่ไหนพี่กันแมวมาให้น้อง
สมองบกอยู่ในนี้
อ่ะเอามาเนี่ย
โอเคน้องลองดูสิ
เราใครเป็นคนตีล่ะ ยังไม่มีใจ
อ้าววิธีใช้ยังไงคะ
มากมาก
อ๋อแบบนี้
มันใหญ่มาก อันนี้กันมาแล้ว
อะไร
นี่
โอเค เอามาลองให้เพื่อนๆดูว่าเขาทำกันยังไง
โอเคไหม
พี่กันมาตรงนี้ อย่าอยู่ใกล้กันมากเกินไปเดี๋ยวจะโดนกัน
มันจะลงกันนะครับ เดี๋ยวตีมันก่อน
เขาไปหมดเลยค่ะเพราะอยู่ใกล้ต้นไม้มันยุงเยอะ
นี่แต่ผมก็จะกบด้วยยีนแบบนี้ครับก็เสร็จแล้วเป็นยังไงครับ
นี่ดูสิ
เดี๋ยวถ้าเราจะเอาออกเราก็ใช้นี่ทุบแบบนี้ตรงนี้แบบนี้นะครับ
หนูไม่ต้องกบดิงเลยค่ะหนูไม่ต้องกบดิง
ไหนของหนูได้ยัง
แต่และ
ไหนพาไปดูหน่อยตรงไหน
นี่ตรงเนี้ย หนูไม่ต้องกบดิงแบบนั้นน่ะ
อ๋อตอกได้แน่นเลยเหรอคะ
ใช่ตกแน่
โอเค สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็อีก อยู่ไหนหน้าอีกอันนึง อยู่ไหนหน้าอีกอันนึงอยู่ไหนหน้าอีกอันนึง อยู่ไหนหน้าอีกอันนึง
ตอนนี้กันใช้อยู่มาดูเร็วๆนี่ยังตีมันอยู่
เอาแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห
เก่งไหม คอนเทนต์ของพี่กัน เก่งหรือไม่เก่ง เก่งหรือไม่เก่ง
เจ๋งเจ๋ง
ได้ไหม เฮ้ยมันปักไปหนีไปแล้ว
อยู่ไหม มันปิวแล้ว
แล้วต้องไปปัก เฮ้ยหัวทุน
ตอนนี้ ยากมาก โอ้ยพ่อช่วยหน่อย
<laughs> ได้ไหมคะ
ไม่ได้
โอเค
พอกันได้เลยรู้ยัง
หืม
โค้งรู้ไปกันปักตรงนั้นได้แล้วนี่ น่ะ เห็นไหม
โอ้โห โอเค โอ้ยได้จริงๆด้วย โอเคเยี่ยม
แต่ตรงนี้ลืมเอามาอีกอันนึงใช่ไหม หรือว่าไม่ได้ลืม หรือว่ามันมีแค่นี้
ได้ไหมคะ
ได้
ว้า
โอเค
ว เก่งจังเลย
โอ้มาดูตรงนี้หน่อยมาดูตรงนี้
ว้าว ของน้องก็ได้แล้วพี่กันมาดู
โอ้ มาดูเร็วโอ้จ้ามาดูนี่
โอ้โห
ใช้ไม้ปักไปเลย
อะไรนี่ นี่มันคืออะไรสมอเรือ
ไม่ใช้ปักไปก่อนไม่มีลืมอันนึง
อ๋อ โอเค
หรือเปล่า
เยี่ยมมากเลย
ก็ตอนนี้ก็จะมาต่ออันนั้น
ขยับออกมาหน่อย
มีคนที่เป็นนี้นะครับ นี่ แล้วก็
ระวังมือ
ระวังกันนะ
อู้ได้ยินเสียงโป๊ะเป๊ะเหมือนกันเลย
ไม่เลยนะครับของที่เหมือนกัน
โอเค เรียบร้อยแน่น
ของหนูยังไม่ได้เลย ลงไปสิทำไมไม่ลง
<laughs> เอาค้อนตีลง
แล้ว ของพี่กันจะมัดก่อนแล้วพี่กันก็จะเชื่อมลงไปหาฝัน ทีไหม ไป
นั่งมันเนี่ยอ๋อ นั่งแหละ ไม่ต้องตกอีก
ให้ของค้อนของพี่กันนะ เนี่ยฟันนี่
โอ้เบาๆพอพอพอโอเค
เอาไป แค่นี้แหละพอ
พอแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันจะคล้องไม่ได้
ลงไปหาฝัน ลงไปหาฝัน ก็มัดไปแบบนี้ แล้วก็มัดมาแบบ แล้วก็เอานี้ขึ้นแล้วก็นี้ทำแบบนี้ ก็เสร็จแล้ว
ว้าว โอเค
เรียบร้อย
เยี่ยม
เดี๋ยวกันทำ
โอ้ยภารกิจมันก็ทำ
ใครทำอะไร
ไม่ได้
ไปมันแน่นๆเร็วๆปิด แล้วก็
พี่กางไม่น้อง
พอแล้ว
เอาออกมาก่อน
ไป ไปกลางโต๊ะทีนี้นะ
เฮ้ย
ปากกลางตรง
เงียบ เดี๋ยวก็เปื่อยคืนนะ
สองคนช่วยกัน
ไปแล้ว
ดึงมาลากมาลากมา
เฮ้ยไม่ใช่มาเปิดตรงนี้ก่อน ให้ฝันมาฝันก็เอาออกอันนี้กันก็จะเอาออกนะ เพราะว่า อันไหนที่หนักมันก็ต้องทำว่าฝันอยากได้หนักใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่กันจะแกะให้ค่ะ อ่ะหนูไปยกช่วยพี่กันหน่อยค่ะมันหนัก
ให้หนู หน่อย แกะ
ยกช่วยกัน
ให้หนู หน่อย
ยกช่วยกันค่ะ
ดูดีจ้ะ
ยกช่วย ยกขึ้นมาข้างบนก่อน
จ้ะ
มาแกะอยู่ข้างบนค่ะ
จ้าดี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 
พี่กันยกขึ้นไปข้างบนโต๊ะก่อน
เราเป็นคนแก่
เดี๋ยวค่อยแกะดูบนโต๊ะก็ได้มันจะได้แกะง่าย
แต่ตรงนี้ง่ายดู
โอเค
ยกไปบนโต๊ะดีกว่า
ช่วยกัน
ไอ้ยกช่วยกัน
การยกไป
มันก็จะทำไม่เสร็จหรอก
แล้วก็จะมาละว่าทำไมมัน ยังไม่เสร็จ
<laughs> หนูเป็นอะไร โอ้ยหนูเป็นอะไร โอเค หน้ากลางออก <laughs> หนูเป็นอะไร ได้โอ้มันหนีบมือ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  <laughs> อ๋อที่ร้องนี่คือหนีบมือใช่ไหม
เขารู้ว่าอะไร
<laughs> นึกว่าร้องเฉย
เพราะว่าอะไร
มันทำไมตรงนี้มันทำไมไม่โอย
ๆเดี๋ยวพ่อทำให้ค่ะโอเค
ทำไมไม่โอเค
เอาใครมาถ่ายไว้อ่ะใครจะเป็นคนถ่าย
พี่กัน
หนู
พี่กันถ่ายก็ได้
เพื่อนเก่งไทย
ช่วยกันค่ะ
ไทยเก่ง
ทำอย่างนี้นะ
ดูครับมันเก่งมากเลยครับ แค่เองก็เสร็จแล้วครับ
กลับด้าน นี่แล้วก็ใส่ตรงนี้นะดู อ่ะจึ๊บ นี่ใส่ตรงนี้ ได้ไหม โอเคเข้าแล้ว ทีนี้ โอเคเรียบร้อย โอ้
ไป
เรียบร้อย
ไปพวก
โอเคโอ้เรียบร้อยแล้ว
ออกนี่ยัง
อ่ะยกไปตั้งไว้ตรงไหนดี
เสีย ลืมเสียไปหรือเปล่าเนี่ย
เสียไป
ทุกคน
อันนี้เอาไปเสี ก็บไว้ตรงรถ
โอเค
แล้ว โต๊ะ
โต๊ะลงมาเก้าอี้ลงมากลาง
ลงมา
พ่อแกะนี้ให้หน่อย
แล้วก็สีดำ
แกะนี้ให้หน่อยถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวค่อยแกะ
ยายเพื่อนหน่อยที่อยู่ พี่กันกำลังกางเต็นท์
ยาย
ขายของ
มาปิกนิกตรงนี้ก็ได้
อันนี้ก็จะ
ปิกนิกตรงไหน
ตรงนี้
นะคะ
แต่มันต้องใช้เสือ
ใช่มันมีโต๊ะอยู่
เอาหนูไปเอาสีแดงของหนูนะไป
โอ้ดูปะดูสีกลาง
ไม่ใช่สีแดงมันคือสีชมพู
อ๋อสีชมพูโอ้พ่อพูดผิด
เฮ้ย
ได้ไหม
ยาย
ตรงนี้ เดี๋ยวไอ้นั่งขายของเลย
โอเคสีชมพูมากลาง ให้น้องหน่อย เอาตั้งลง หนูมาช่วยพี่หน่อยเร็วๆ
ช่วยพี่อะไร
นี่
ไม่ได้ขายของเลยทำไมช่วยอ่ะ
เดี๋ยวบอกแก
มาเร็ว มาเร็ว ไม่มาใช่ไหมไม่ได้ขายของนะ ถ้าใครมาก่อน ถ้าใครแก่ได้ ก็จะ ได้ไปขายแล้วก็ต้องนั่งไว้นี้เลย ไป
พี่กัง อยากกินเมล็ดนี่ไหม
ไม่ มันช่วยกันแก่ก่อน
โอ้ยช่วยกันแกะลืมไป
ฮะ
เจ็ด และเจ็ด ชื่อ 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 เอาออกเลยชื่อ เด็ดเอา ชื่อที่ไปฝั่งเนี่ยทางตะวัน
ว้าวเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จตรงนี้
กินอะไร กินอะไร
ทางตะวัน
ให้โชว์หน่อย
เมล็ดทานตะวันค่ะ
โชว์ก่อน
นี่ เอาไปให้พี่หนูกินค่ะ แต่หนูก็กัด หนูก็กัด กัดเลย กินอีกไหมถ้าปากเลยเราดูสิปะ
ต้องแกะให้เขาหน่อย โง่มาจากไหนเยอะแยะ
จะไปนั่งกินตรงนั้นก็ได้นะ
บ่นั่งตรงนี้แหละ มันจะมีเสียนั่งเอ้า อันนี้ใช่ไหมนี่
กินอะไร
เอ้ามากินทำไม
ไหนไหนขอดูหน่อย
มาเพียบเลย
เดี๋ยวที่แอะโชว์นะครับดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนก่อนแกะ ดูหน้าก่อน มา
อุ้ย
มันติดคอแล้ว
โอ้ยตกอีกแล้ว ตกหลายแล้วเหรอ เอ้า
โอ้ อร่อยเลยนะ ฝันกินอะไร หันหน้ามาหน่อย
เอ้าเฮ้ยลืมไปเราจะมาขายถั่วไม่ได้มากินถั่ว
อ้าวเอาขายหน่อยเอา ขายยังไง
อย่ารีบมาซื้อนะครับ
เอาละ
แล้วก็อย่ารีบ ใส่แมสมาซื้อนะครับ
เราต้องใส่แมสด้วยใช่ไหม
ใช่ มันติดโควิดกับผมนะครับ ขายครับใครอยากมาก็มาเลยครับ
นี่ ใครจะแกะกินก่อนว่ามันเหยียบ
โอ้เต็มเลยพอแล้ว
โอ้
อันนี้คืออะไรคะ
เมล็ดทานตะวัน
หนูไปเอามาจากไหนคะ
จากสวนทานตะวัน
อ๋อที่หนูไปมาน่ะ
ใช่
อะไรนะไล่คุณปู่เหรอใช่ไหม โอ้โหได้มาเยอะเลย
ใช่แม่หนูไปซื้อมา
อืม
แม่หนูเห็นไงแม่ก็เลยเก็บมา
อืม
อ่ะนี่ ต้องแกะ เมล็ดมาก่อน นี่ เดี๋ยวกินเปียกมันเข้าไปไม่ได้นะ
ทำไมคะ
อ้าวก็มาเขาห่อไว้อยู่อ่ะเราก็ต้องตัก เนี่ย กินไม่ได้ ก็กินไม่ได้
ขยะไปทางไหนทิ้ง
มาอย่างเร็ว
เฮ้ยไม่ใช่ขยะ ไม่ใช่ขยะมาหน่อย
<laughs>
มาให้จานหน่อยเร็ว มากินหน่อยเร็ว นั่นมีนมหมกแล้ว โอ้โหเด้อ อู้เยอะเลย ทำไมกำมาได้เยอะแท้ อู้ เต็มกำเลย
เดี๋ยวเราแกะให้พี่เขากิน
ดูไหมครับวันนี้เมื่อกี้วันเมื่อกี้อะ ผมกินน้ำฝกกระบอกเล่นกินเลยครับ
กินทำไม พูดไปทั่ว
อร่อยมาก
น้ำอ่ะ
อ้าว <laughs> วันนี้พี่การมาทำอะไร
ตั้งแขน
มากับใคร
กินไหม อ่ะแดะกันอ่ะปากอ้าปากเดี๋ยวเยอะเสียปากให้
หมูป้อนพี่ด้วย
แกะให้ด้วยนะ
แกด้วยโอ้โห วันเป็นคนแกให้พี่นะ
อ้าวตก
วันนี้ยกขายเลยไหม วันนี้ยกขายเลย
แต่ตรงหนูแกะเนี่ยหนูใช้ ฟาง ใช่ไหมหนูกินเปียกมันเข้าไปเลย
เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมกินเปียกมันเข้าไป
อ้าวก็ไม่กินเปลือก ใครพากินเปลือก
นี่
<laughs> ดู
คนนี้ค่ะ ให้กินเปียกเอาปากเอาปากเอาปากแบบนี้
ฝันเหรอ
ไปกินหมดตั้งเยอะเลยดูดิ
ไม่ว่ามันต้องมีอะไร ที่สามารถตกแต่งสักหน่อย
อ๋อเราจะอะไรมาตกแต่งอีก
ลองดู